ผมอยากจะพาไปดูห้องนี้มากเลยมันคือห้องที่ผมชอบแล้วกันนี่ครับคุณโจ้ห้องนอนเนี้ยคือห้องนอนของลูกชาย
อ่า อืมครับผม
โอ้น่ารักนะ
เออ
คือห้องนี้เนี่ยเรามีการดีไซน์เอ่อเรียกว่าฟังก์ชันของ
อืม
ห้องนอนแล้วก็มีทำเป็นเหมือนสอง step
เตียงสองชั้น
อ่าทีนี้เนี่ยชั้นสองเนี่ยมันคือคล้ายๆเหมือนโซน playroom
เออ
นะมันจะเป็นเหมือน
อ่า
playroom มันบริเวณที่สามารถนั่งเล่นทำกิจกรรมก่อนนอนได้
ครับ อืมใช่
ข้างล่างก็เป็นเตียงนอน
ครับ
มุมนี้ก็เป็นมุมสำหรับนั่งทำงานทำการบ้านโอ้น่ารักนะ
อ่าของ เออ
เออผมว่าน่ารัก
แล้วโทนสีที่เราคุมโทนนี่ก็
ใช่เป็นโทนสีที่มันดูมีสีสันแบบ
ใช่ใช่
เออเป็นสีที่ลูกค้าชอบแล้วกัน
ครับครับ
หัวเตียงที่เราทำเนี่ยเห็นไหมเราก็จะมีการวางเบาะลักษณะที่เป็นเป็นเหมือนโค้งๆแบบนี้
อืม อ่าแล้วก็มี แอล อี ดี ซ่อนไฟตรงหัวเตียง
ใช่ นะครับ
นะครับ
เนี่ยคุณโจ้เนี่ยดู detail พวกนี้มันก็จะมีแบบว่าช่องกลมๆ
ชอบเลย อืมอืมอืม
นะ ก็ทำให้การการมาอยู่ในห้องนี้มันดูมีความสุขมากขึ้น
นี่ถือว่าเป็นห้องห้องเด็กที่ทำจริงจังสวย
จริงจังจริงจัง
น่ารักน่าอยู่มาก